สวัสดีครับ หลังจาก หมายแรกครับของวันนี้ ที่ ด้วงครับเหยื่อคิด <laughs> ด้วงเหยื่อกีใต้ไม่ประสบความสำเร็จครับไม่ได้ทักกับตัว เลยมา ความหวังสุดท้ายครับ นี่ครับเป็นร่องหญ้าเก่าๆครับ ข้างป่ามันครับ ครับเป็นกับเหล็กครับ จะได้ไม่ได้จะโดนไม่โดนยังไงฝากติดตามรับชมช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับ ดูครับร่องรอยการกัด แหลกลานครับ กัดแบบแหลกลานนะครับในทางมันปื๊ดขึ้นมาเนี่ย นี่ก็ทางปื๊ดขึ้นมานี่ครับ โหกัดโอ้นี่มันไต่ขึ้นข้างบนนะครับนี่ โอ้ผมเพิ่งเห็นเมื่อวานไม่มีเนี่ย นี่ครับ ขึ้นบนหญ้าเลยเนี่ย มาแล้วโอ้นู่นมันขึ้นบนหญ้าจริงๆนะครับ สุดยอด วิชาตัวเบา ดักไว้ตรงนี้ครับมาครับ เด่นๆเห็นแต่ไกลครับ เห็นรองเท้าแล้ว ไม่เอาครับ ครับรูมอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับรู หรือมันอยู่รูอื่นครับไม่ได้อยู่รูนี้ อันแรกก็เปิดหัวมาก็แฮวเสร็จแล้วครับอันนี้ นะครับ ทั้งหมด10 11หลังครับจะได้ไม่ได้จะโดนไม่โดนยังไง ติดตามรับชมไปด้วยกันครับไปกันเลย นะครับ ไล่เก็บแล้วล่อมาครับ 2-3 อันข้างถนนครับ ไม่มีอาการเลยครับ หนูเล็กหรือหนูอะไรก็ไม่รู้นะไม่เห็นขี้ไม่ได้ครับเห็นแต่รอยกัดให้ยิให้แหลกหมดครับ ไม่เอาเหยื่อเลยครับ นี่ครับมาหวังในร่องมันครับรอยเขาดัน หญ้าดันต้นไม้อะไรใส่ดันดินใส่ครับมันมีร่องรอยการกัดอยู่ครับ การกัดการคุยผมเลย ดักทิ้งไว้ครับหมายมันเริ่มหายาก เพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยหมาเลยครับ หวังว่าจะโดนหวังว่าจะโดนครับ นี่ครับ อันนี้ อันนี้ก็ไม่โดนครับ นี่ครับ ผมวางตรงดินเลยไม่มีที่วางครับหย่อนไม่ได้ครับตัวไม่ได้ลงไปนะครับมันลอยมันวิ่ง มันมาจากข้างในครับ ลอยเป็นขี้ดินขี้โคลนเปื้อนท้องนะครับลูดหญ้าลูดอะไรมาครับเนี่ยหญ้า ยับยับนะครับขึ้นมานี่ครับขึ้นมาแล้วก็ออกไปนู่นครับลงไปอีกร่อง ผมเลยดักไว้ตรงนี้ครับ ไม่เอาครับ แบบ ตรงนู้นอีกหลังครับ ทางสวยๆเลยครับตรงนั้น ติดตามรับชมไปด้วยกันครับ เนี่ยมันหญ้าคงหญ้าคาอะไรมันโดนดันไหมครับเขาตรงนี้เขาจะไว้ปลูกมันนะครับ เนี่ยในกอในอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะมีตัวนะแต่เราไม่เห็นครับ มันมีร่องรอยนะครับ อันนี้ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะมันแปลกหญ้าไหมนะครับดักโล่งๆเลย ผมว่าจะโดนครับ ไม่โดนจริงๆครับ เนี่ยไปดูร่องรอย เนี่ยมันออกมาจากรูข้างในหญ้านะครับเนี่ย เป็นโพรงออกมานะครับปื๊ดขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ยมากินมันนะครับเนี่ย ตัวพอได้แล้วครับเนี่ยทางใหญ่พอสมควรครับเนี่ย กินมันทุกวันทุกวันนะครับเนี่ย เมื่อคืนก็มากินครับแต่ไม่เอาเหยื่อ เนี่ยรูยังรูใหญ่ๆอยู่เหมือนกันครับตัวน่าจะสวยครับ วันนี้มั่นใจนะครับแต่ว่า มันโล่งครับ ไม่รู้จะวางยังไง กัดมันสวยๆเลยครับ เดี๋ยวมันก็ต้องมากินอีกครับเนี่ยดูแล้วนะ หรือจะเอาบ่วงมาเสียบตรงนี้ครับ บ่วงไม่จะอยู่ป่ะนะ เดี๋ยวหาวิธีเอาครับถ้าตัวมันยังอยู่นะ นะครับ วันนี้จะได้ เห็นหน้าหนูหรือเปล่า ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ มาครับอันนี้ความหวังหมู่บ้านแล้วครับ ถางสวยๆรอยกัดสวยๆครับ มีรอยขี้ด้วยครับ ผมว่าจะโดนครับ ดักกลางรูหน้ารูเลยครับ อ้าวดำปื๊ด เรียบร้อยครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว นี่ครับรูมัน โหเป็นหนูแผงด้วยครับ ขออนุญาตครับ ดำปื๊ดครับ นี่ครับทางสวยๆเลยครับนี่ นึกว่าจะไม่ได้ตัวครับ เนี่ยครับผมไม่เห็นขี้มันด้วยอันนี้นะ รอยกัดๆนะครับเรามันคุยรูใหม่ครับเนี่ย คราวที่แล้วก็มาดักตรงนี้ครับเอาด้วงมาดักไม่เอาครับไม่ต้องใส่ไม้ หมายนี้ไม่เอาเหยื่อขี้ใต้ครับ นี่ครับ โอ้โหนี่เกือบไม่อยู่ครับนี่ดีหัวมันแตกดีมันยุบเข้าไปครับ คราวที่แล้วก็ เนี่ยครับกับเดิมกับคราวที่แล้วเลยนี่เลือดยังแห้งอยู่เลยครับ <laughs> กับเดิมกับคลิปที่แล้วครับที่ว่าได้ตัวเดียวตัวใหญ่ครับ โอ้โหกับหมานครับ ตัวสวยครับอ้วนต๊บเลยครับ เอาแล้วเอาแล้ว ถ้าขนาดตัวเล็กกว่าคราวที่แล้วครับแต่ความอ้วนนี้อ้วนกว่าแน่นอนครับ โอ้โหสวยครับ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกแต้มหมานครับ ไม่รู้จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่าครับกลับก็จะหมดแล้วหมาน สุดยอดครับ ได้แล้วครับบอกแผง มาแล้วมาแล้ว มัน นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วครับไปครับลุ้นเผื่อจะได้แต้มเพิ่มครับไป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  มีรอยกัดสวยๆนะครับ น้าโดนน้าโดน อันนี้ไม่เอาครับ เนี่ยรอยกัดใหม่ๆเลยครับ ไม่เป็นไรครับ มาเก็บครับ แล้วก็กันพลาดตรงนี้ไว้อีกหนึ่งอันครับ หมายมันหายากครับพอมีรอยกัดรอยอะไรหน่อยผมก็ใส่เผื่อๆไว้ครับ ปุ๊บ อันนี้ก็ไม่เอาครับ มันเป็นรอยทางเดินครับเนี่ยอันเนี้ย รอยเดินเก่าๆครับเผื่อมีตัวมา แวะเวียนมาครับ ไม่เอาครับ ไม้โดนครับได้ตัวนึงก็โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างตรงนู้นอีก อันนึงครับ ไปครับ ครับอันนี้ดักไว้ข้างล่างครับเมื่อกี้ที่ได้อยู่ตรงปวกนู้นครับ นี่ครับมันเป็นหญ้าแต่อันนี้เขาดันมันไม่ค่อยมีต้นไม้ครับมันมีแต่หญ้าขนเขาเลยดันดินลงมามันเลยปิดไม่มิดครับ ผมว่าน่าจะมีหลายตัวอยู่นะ คาดเดาครับ แต่ร่องรอยไม่มีครับหญ้าฟูมากมันลึกอะครับ หญ้ามันพองขึ้นมาโอ้โหดักยากครับ นี่จะโดนไหมครับ อะชึบ อะเฮ้ย ปวดร้าว อันนี้ก็มีรอยกัดครับแต่ไม่ได้ตัวครับ นี่ครับรอยกัด ไม่ได้ตัวไม่รู้ว่าตัวเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่าครับมันอยู่ใกล้กันเนี่ยอยู่ตรงปวกนะครับเมื่อกี้ได้ตรงนี้ นะครับ มันเหลืออีก กับผมมันเหลืออีก2อันครับแต่ผมจำได้มันเหลืออีกอันผมที่ ตรงนู้นครับข้างสระนู่นอีกอันนึง อีกอันนึงจำไม่ได้ครับไปไว้ตรงไหนเนี่ยผมก็หมายไว้นะ ความจำไม่ค่อยดีครับขนาดหมายไว้ ไปครับ จะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่าไปลุ้นครับ นะครับอันนี้ก็ทางไม่ค่อยมีนะครับมันเป็นทางเก่าๆครับผมก็มาเสี่ยงดูเป็นรอยกัดหญ้าแห้งๆเก่าๆแล้วครับ ไม่รู้ตัวมีหรือเปล่านะเห็นทางมันลื่นๆครับ ทางก็ไม่ชัดเจนมันเป็นหญ้าครับ โล่งโจ้งเลยครับ ไม่มีตัวครับอย่างนี้ อีกอันจำไม่ได้ครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวลองหาเดินดูครับ นี่ครับ ผลงานเช้านี้นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วครับหลังจากที่ด้วงก็แห้วไปครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์หมาน้อยลงเหลือเกินครับ ได้เวลาตัว2ตัวเองครับ ก็เลยมาดักกับเหล็กทิ้งไว้ครับโอ้โหถ้าไม่เสี่ยงมาดักกับเหล็กทิ้งไว้นี่ไม่ได้แต้มแน่ครับวันนี้ <laughs> ไม่ได้ค่าน้ำมันรถไม่ได้ค่ากับข้าวแน่ครับ นี่ครับยังดีครับตัวสวยเลยครับ 3-4 ขีด 4-5 ขีดนะครับ ตัวเดียวครับเฟี้ยวเลยครับ <laughs> กลับเดิมเลยครับต้องใส่กลับนี้กับหมานครับ เนี่ยครับกับนี้มันดีครับดีอย่างคือมันเป็นสปริงขาวครับเนี่ยมันไม่ขึ้นสนิมครับแล้วมันม้วนเก็บหัวสปริงดีครับเนี่ย ปลายสปริงครับ ครับ อย่างน้อยก็ได้แล้วครับ ไม่แห้ว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆครับใครที่แวะเวียนเข้ามาชมก็รบกวน กดติดตามช่องน้อยๆด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ เราเติบโตไปเรื่อยๆครับอยู่ด้วยกันไปนานๆตลอดไปเลยครับขอบคุณครับ อย่างน้อยก็ได้แล้วครับ